เอาเปล่าเอาเปล่า
เอา
แล้วก็เต้นต่อนะวันสุดท้ายนะ
ยูนิฟยูนิฟอยู่ไหนยูนิฟ
ถ่ายคลิปจ้า
ตัวยูนิฟ
โอเคเต้นต่อ
ไปได้ไหม
ไม่ได้
อยากได้จิ๊บอ่ะ โอ้ยอยากได้จิ๊บมาเพลงมัน
ได้ที่บ้านนี้คงเฮงไปทั้งปี
ก็ดึงออกมาเลยดึงออกมาแหม ก็ดึงออกมาจบ
เมียพี่มีชู้
เก็บแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าเราโอ้อะไรกัด
ของเจนนี่นะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ พี่นิวมานี่พี่นิวยืนนี่พี่นิวยืนนี่ค่ะ อ้าวรับของขวัญค่ะรับของขวัญจากน้องให้ของพี่นิวเอาไปเลย
ออสการ์จับต่อ
อากาจับต่อ มาให้แม่
ได้
โอ้ยได้ได้เลย
ล็อกไว้ป่ะเนี่ยล็อกไว้ป่ะ
กล้าได้เลยเหรอ
เอาไปเอามาถ่าย
เอาถ่ายเลย
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ยิ้มหน่อย
ยิ้ม
โอเค
จับเลยน้องอยู่ เบอร์เมื่อกี้ให้มาแล้วใช่ไหม โอ้ไม่ได้น้ำมันพืชอะจะน้ำมันพืช
กระติกน้ำแข็ง กระติกน้ำแข็งสองค่ะ
รอให้หมดรายการนี้ก็ได้
ใครอ่ะนี่
คน
ชาวบ้านเดียวกัน
ไม่ติดนะ ถ้ามันเริ่มลอยก็ปล่อยได้เลยครับ
ยังค่ะลูกยัง
ยังบ่ตึงน้องเจ้าตึงนะ
เออใจเอาลงดิเอาคน
ให้ตึงสุดๆเดี๋ยวจับวงกลมมันไว้ก่อนเดี๋ยวมันเกี่ยวสายไฟด้วย
ป้า มาปล่อยไหม อย่าเพิ่งไปค่ะอย่าเพิ่งไป
วางดิวางดิไปแล้วขึ้นแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยนะ เอาปล่อยปล่อยค่ะปล่อย
ไปแล้วอยู่ไปแล้วกลับไปแล้วว้า
ต้องลุงบอกว่าที่เหลือจุดพลุไหมจุดพลุไหม
พอแล้วลูกไม่มี
งานปีใหม่